สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Dr.pakky นะคะ แพทย์หญิงธิติมาคุรุพงศ์นะคะ วันนี้มาไลฟ์นะคะ มาเปิดรายการ Dr.pakky มีคำตอบนะคะ ใครมีอะไรถามมาเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเช็คเสียงให้หมอนิดนึงนะคะ ว่าเสียงได้ยินชัดเจนไหมนะคะ แล้วก็ภาพเห็นชัดหรือเปล่านะคะ วันนี้ลองเปลี่ยนโทรศัพท์ไลฟ์กันอีกแล้วนะคะอ๋อมีคนเริ่มเข้ามาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันได้นะคะ อย่าลืมเช็คเสียงให้หมอด้วยนะ วันนี้มาตอบคำถามเต็มที่เลยนะคะ ขอโทษที่ตอบ inbox ไม่ทันจริงๆนะคะ ช่วงนี้คือ inbox เยอะมากนะคะ นะ มีใครถามคำถามนะ ใครถามก่อนได้ตอบก่อนเลยนะ <laughs> สวัสดีค่ะ เสียงชัดไหมคะ มีใครเข้ามาแล้วอย่าลืมเช็คเสียงให้หมอนิดนึงนะว่าเสียงชัดไหมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพยุงศักดิ์นะคะ เสียงชัดไหมคะ เช็คให้หมอหน่อยนะคะ เดี๋ยวใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็ถามมาได้เลยนะคะ โอ้โห คุณอุ๋ยใช่ไหมคะ คุณอุ๋ยใช่ไหมคะ เป็นแฟนตัวยงด้วยอ่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณได้แบนเดจเลยนะคะ <laughs> บอกว่าเสียงและภาพชัดเจนดีนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยหมอใช้ไมโครโฟนตัวเก่าที่เปลี่ยนแบตเตอรี่แล้ว <laughs> ไม่อยากจะบอกเลยว่ามันแบบว่าที่มันไม่ชัดไม่ชัดเพราะว่ามันแบตเสื่อม <laughs> นะคะโอ้คำถามมารัวๆเลยนะคะ ดีมากเลยค่ะ คือชอบนะคะ เวลาที่เราแบบเหมือนได้มาตอบคำถามมาพูดคุยเนาะ แต่เดี๋ยววันนี้ต้องขออนุญาตดูคำถามจากในโทรศัพท์นะคะ เพราะว่ารู้แล้วว่า คือเครื่องโทรศัพท์อันนี้ถ้ามันไปแตะภาพมันจะแบบปรับมัวทันทีนะคะ ดังนั้นต้องขออนุญาตก้มหน้าบ้างเงยหน้าบ้างเนาะ เพราะว่าจะได้ดูภาพ <laughs> อ่านคำถามจากในนี้นะคะ นะคำถามแรกเลยนะคะ เมื่อกี้มีคนถามว่าน้องอายุ 4 เดือนไปฉีดวัคซีนแล้วคุณหมอบอกว่าให้เพิ่มอาหารได้ใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ยควรจะเพิ่มอาหารเป็นอะไรดีคะนะคะ อ้าวเนี่ยถามคำถามซ้ำกันจะได้ถามคำถามที่จะได้ตอบทีเดียวเลยนะคะ คุณหนูพัฒนะคะ ถามว่าลูกจะคลอดลูกจะ 6 เดือนแล้ว จะเริ่มกินยังไงดีคะใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวหมอเปิดเข้าไปในเพจก่อนเนาะ
จะได้ดูภาพอ่านคำจะ 6 เดือนแล้วจะเริ่มกินยังไงดีคะ
นะคะ อย่าลืมช่วยแชร์นะคะเดี๋ยวขอปิดเสียงก่อนนะ เดี๋ยวอ่านในนี้นะ โอเค ทีนี้อันเนี้ยนะคะ ก็เคยโพสต์ไปแล้วเหมือนกันนะคะ คือจริงๆแล้วบางคนเถียงกัน เอ๊ะ ลูกจะกิน 4 เดือนหรือลูกจะกิน 6 เดือนดี อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวหมอให้คร่าวๆนะคะ ก็คือว่าเอาเป็นว่าที่กินได้จริงๆนะคะ ก็คือ 4-6 เดือน เพราะว่าอะไร เพราะว่าในเด็กบางคนความพร้อมต่างกันนะคะ เราดูความพร้อมคืออะไร คือแต่ว่าเร็วสุดก็ไม่ควรเกิน 4 เดือนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าการย่อยยังไม่พร้อมนะคะ นะ ความพร้อมก็คือว่าเด็กสามารถนั่งได้บ้างแล้วนะแล้วคอตรงนะคะเพราะว่าน้องๆที่คลอดก่อนกำหนดบางคนนะคะยังแบบชันคอไม่ได้พัฒนาการช้าอะไรพวกนี้นะคะก็ยังไม่ควรจะเริ่มกินนะคะการเคี้ยวการกลืนโอเคไหมอย่างนี้นะคะปกติโดยทั่วไปก็คือเริ่มประมาณ 4-6 เดือนนะคะที่เขาให้เริ่มคร่าวๆแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดบางคนเนี่ยเริ่ม6เดือนเป๊ะเนี่ยในน้องบางคนนะคะมีปัญหาว่าอาจจะทำให้แบบกินได้ไม่ค่อยเก่งอย่างเงี้ยนะคือในเด็กที่เขากินเก่งอ่ะไม่ว่าคุณจะเริ่มอายุเท่าไหร่เขากินเก่งเองนะคะแต่ในเด็กบางคนพอเราสตาร์ทช้ามันจะไปไต่อะค่ะกว่าจะเริ่มฝึกกินก็แบบ7เดือน8เดือนช่วงนี้มันเป็นช่วงที่น้ำหนักจะ drop นะคะนะก็เลยให้เริ่มฝึกกินตั้งแต่4เดือนเลย นะคะนะแต่ในเด็กบางคนไม่มีปัญหานะคะจะเริ่มกี่ปีจะเริ่มกี่เดือนเขากินเก่งเองนะคะดังนั้นหมอให้คร่าวๆว่า 4-6 เดือนแล้วแต่ว่าควรจะเริ่มกินมื้อเดียวนะคะถ้าจะเริ่มกิน4เดือนจริงก็กินนิดหน่อยช้อน2ช้อนพอยังไม่ต้องกินมากนะคะนะแต่ถ้าเกิดว่า6เดือนแล้วถึงนับ1มื้อนะคะเพราะว่าเวลาเด็กที่กินข้าวมากขึ้นเขาจะกินนมน้อยลงนะคะทีนี้เราจะเริ่มอะไรนะก็ให้เริ่มอาหารที่นะคะก็ได้เริ่มอาหารที่แพ้น้อยที่สุดก่อนนะคะพวกอาหารทะเลอย่าเพิ่งถามหานะคะขนมอย่าเพิ่งถามหานะก็กินอาหารแบบกินผักก่อนได้นะคะนะกินพวกแบบอย่างคนไทยบ้านเราเนาะก็กล้วยข้าวอะไรอย่างนี้ไปก่อนนะคะนะฟักทองบรอกโคลีอะไรพวกนี้ได้นะคะอะโวคาโดอะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆไปแต่เนื้อสัตว์อ่ะก็ ประมาณสัก6เดือนเนาะ นะคะเพราะว่าการย่อยมันอาจจะยังไม่เต็มที่นะคะเวลาเราเริ่มอาหารประมาณ6เดือนนะคะให้เน้นเริ่มอาหารที่มีธาตุเหล็กเยอะก่อนนะคะเพราะว่าส่วนมากเนี่ยเด็กที่กินนมนะคะจะดูดซึมธาตุเหล็กได้ไม่ค่อยดีโดยเฉพาะนมแม่นะคะเดี๋ยวตอบคำถามนานเดี๋ยวคนอื่นไม่ได้ตอบ <laughs> นะคะเดี๋ยวไล่ตอบให้นะอย่าเพิ่งน้อยใจนะคะ โอเคคุณณัฐการนะคะถามว่าน้องเล่นกับเพื่อนที่บ้านแล้วห่วงของไม่ยอมให้เพื่อนเล่นด้วยควรจะทำยังไงดีคะอายุ 2.9 ปีนะคะอ้าวอันดับแรกเราต้องเข้าใจก่อน 2.9 ปีเนี่ยคือ3ปีเนาะประมาณนี้นะคะเขายังไม่เข้าใจหรอกหัวอกคนอื่นหัวอกเราอ่ะนะคะคือตัวเองอ่ะเป็นจุดศูนย์กลางนะคะดังนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องคิดว่าตัวเองแบบ เป็นใหญ่ก่อนอะนะทุกอย่างก็เป็นของเขาหมดอะนะคะแล้วยิ่งของที่เป็นของเขาจริงๆอะค่ะคุณพ่อคุณแม่ต้องให้สิทธิ์เขานะนะคะอย่าไปบังคับให้เขาต้องแชร์ของของเขากับคนอื่นเนาะ เพราะว่าของทุกอย่างในบ้านนะคะมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาก็คือของเขาเขามีสิทธิ์ที่จะให้หรือไม่ให้ได้นะคะแต่นะคะเราก็อยากจะสอนลูกให้รู้จักแบ่งปันใช่ไหมคะนะอันนี้ก็คล้ายๆกันนะคะทำให้ดู นะคะนะทำให้ดูเช่นบางครั้งเราอาจจะแบบไปตลาดซื้อขนมมา2ชิ้นแบ่งให้คุณพ่อแล้วก็ให้เด็กดูด้วยนะคะว่าเนี่ยคุณแม่แบ่งให้พ่อด้วยอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าซื้อของมาเผื่อให้เขารู้จักได้แบบให้ความรู้สึกของการให้อะค่ะแล้วก็ชมเขาณตอนนั้นเลยนะว่าโหแม่ชอบจังเลยอะเวลาที่ลูกแบ่งของให้คนอื่นน่ะ นะคะน้องที่เขาได้รับไปเขาก็มีความสุขด้วยเนี่ยเราเล่นกันสนุกมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องบิวนิดนึงเนาะ นะคะ โอเคคำถามต่อไปนะคะ คุณ โอ้คำถามเยอะมากเลยอ่ะ <laughs> นะคะ คุณวรลักษณ์ถามว่าช่วงนี้น้องไอขณะเล่นค่ะปกติไหมคะกลัวเป็นหอบหืดเด็ก9เดือนกว่านะคะ ใช่อันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งนะคะ คนแบบสมัยก่อนที่แบบหมอจะให้ส่งคลิปวิดีโอมาได้อย่างเงี้ยนะคะก็จะมีการแบบว่า ถามว่าเอ๊ะอันนี้เด็กหอบหรือเปล่าเงี้ยนะคะคือคำว่าหอบหืดอะค่ะต้องบอกอย่างนี้นะคะคำว่าหอบหืดจริงๆเนี่ยกับอาการหอบเนี่ยมันใกล้เคียงกันเนาะแต่ว่าไม่ได้เป็นโรคหอบหืดนะคะโรคหอบหืดนี่คือเราวินิจฉัยเด็กโตนะคะที่ไม่ได้เป็นไข้ไม่ได้เป็นหวัดอะไรแล้วหอบนะอย่างนั้นเราเรียกว่าโรคหอบหืดนะคะแต่อาการหอบเนี่ย เป็นอาการหนึ่งของอาการของปอดอักเสบหรือหลอดลมอักเสบในบางคนนะเขาก็จะมีเสียงวีดได้คือเกิดจากการที่หลอดลมตีบอะค่ะเด็กบางคนก็จะแบบเหมือนเวลาเล่นเวลาออกกำลังกายมากเวลา exertion มากเนี่ยเขาก็จะเหนื่อยใช่ไหมคะเขาก็จะเหมือนหายใจหอบนะคุณพ่อคุณแม่สังเกตได้ค่ะอาการหอบเนี่ยถ้าเป็นเด็กโตอ่ะบางทีเป็นน้อยๆยังจะไม่ค่อยรู้นะคะแต่ถ้าเป็นเด็กเล็กอ่ะคือนอกจากที่เราจะพามาโรงพยาบาลมาแล้วเนี่ยเขาก็จะหายใจเร็วและหายใจลำบากเนาะบางคนก็จะมีแบบมีซี่โครงบุ๋มเข้าไปอย่างเงี้ยนะเรียกว่าเหมือนคล้ายๆอาการหอบเนาะ นะคะซี่โครงบุ๋มเข้าไปแต่ในเด็กวัยที่แบบ8เดือน9เดือนนะคะเขาจะมีการเล่นบางอย่างที่แบบว่าเหมือนแบบ <laughs> อะไรเงี้ยแบบเกงหมั่นเขี้ยวอ่ะนึกออกไหมคะอย่างนั้นอ่ะคุณพ่อคุณแม่หลายคนจะเข้าใจว่าเฮ้ยนี่มันหอบหรือเปล่าแต่ว่าก็ให้สังเกตอาการเด็กแล้วกันเนาะถ้าไม่ได้ไอไม่ได้อะไรนะแต่แบบเล่นแล้วเหมือนหมั่นเคี้ยวแล้วแบบหายใจแรงๆเป็นช่วงๆเหมือนแบบจะเอาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือเป็นอาการอย่างหนึ่งเนาะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะรู้จริงก็พามาตรวจเลยนะคะ โอเค คุณบีรนุชนะคะถามว่าขอสอบถามหน่อยค่ะคุณหมอลูกชอบดูดนมสลับไปมานะคะกว่าจะนอนเป็นเพราะอะไรคะ <laughs> น้องอายุ10เดือน <laughs> อันนี้ต้องถามน้องแล้ว <laughs> แต่จริงๆแล้วว่าคุณแม่หมอ ก็คืออาจจะเป็นความชอบของเด็กนะก็คือเขาก็หาวิธีกล่อมตัวเองนั่นแหละนะคะแต่ว่าการดูดนมอะค่ะหมอยังเน้นย้ำนะคะว่าควรถ้าดูดเต้านะควรจะดูดเป็นข้างๆไปนะคะเพราะว่านมส่วนหน้ากับนมส่วนหลังของคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันเนาะนมส่วนหน้าก็คือเป็นนมที่มีน้ำตาลแลคโตสเยอะใช่ไหมคะส่วนนมส่วนหลังก็คือเป็นนมที่มีไขมันเยอะนะคะดังนั้นดูดเป็นเต้าๆไปนะคะนะลูกก็จะได้สารอาหารครบถ้วนนะคะแล้วก็ไม่ได้แบบเป็นพวกแบบถ้าเกิดดูดสลับไปสลับมาปัญหาที่จะเจอก็คือถ่ายบ่อยตดบ่อยท้องอืดเนาะ นะคะ คำถามต่อไปนะคะ คุณนุงใช่ไหมคะคุณนุงใช่ไหมคะขอโทษถ้าออกเสียงผิดนะคะนะคุณนุงบอกว่าตอนนี้ลูก2ขวบ7เดือนตอนนี้ปวดท้องเวลาฉี่จะเป็นไรไหมคะ ไม่ควรจะปวดท้องตอนฉี่เนาะคุณแม่เนาะยังไงควรพาไปตรวจดีกว่านะคะนะอาจจะเป็นพวกแบบกระเพาะปัสสาวะอักเสบอะไรหรือเปล่านะคะ คุณอินดี้ถามว่าดูดนิ้วมาพร้อมกับติดผ้าเน่าแก้ยังไงดีคะน้องขวบครึ่งนะคะ อันนี้ก็อีกเป็นปัญหาหนึ่งที่หมอแบบได้รับ consult บ่อยๆเนาะคือเด็กอะค่ะบางคนสักช่วงวัยแบบ6เดือน7เดือนอย่างเงี้ยนะคะเขาจะเริ่มมีการติดตัวหนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่าตัวแทนใจเนาะภาษาไทยเรียกผ้าเน่าเนาะผ้าเน่าหมอนเน่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> ก็คือมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ ทำให้เขาแบบกล่อมตัวเองได้เป็นเพื่อนเขาได้ในยามเขาเหงานะคะพวกนี้คือจริงๆเด็กเขาก็จะลดลงได้เองนะเมื่อเขาโตขึ้นนะคะพวกผ้าเน่าหมอนเน่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีข้อเสียนะคุณพ่อคุณแม่นะคือบางคนก็ยอมให้ลูกแบบติดไปจนโตก็มี3ขวบ4ขวบเดี๋ยวพอเขาแบบโตขึ้นก็จะค่อยๆน้อยลงนะคะแต่ถ้าคุณแม่อยากจะเลิกก่อน นะคะแต่ถ้าคุณแม่อยากจะเลิกก่อนช่วงแรกก็อาจจะต้องหาตัวแทน นะคือเด็กอะค่ะการจะเลิกพฤติกรรมอันไหนทันทีอะค่ะมันไม่ได้เลิกได้ทันทีมันอาจจะต้องมีสิ่งที่มาทดแทนนะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเลิกทันทีบางคนนะคะเลิกผ้าเน่าทันทีเด็กก็จะกลายมาติดนิ้วแทนนึกออกไหมคะ อย่างนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่พบบ่อยๆนะคะดังนั้นรอเวลาได้นะ การนอนไปกับผ้าเน่าหมอนเน่ามันก็น่ารักดีนะหมอก็ไม่ได้คิดว่ามันแบบมันผิดอะไรนะคะแต่ส่วนตัวคือที่บ้านก็ไม่ได้มีหมอนเน่าผ้าเน่าอะไรนะคะคือลูกก็ไม่ติดเองเนาะนะคะก็อยู่ที่เด็กเนาะจริงๆถ้าเกิดว่าเราไปแบบพรากจากเขาไปอ่ะยิ่งจะแบบเป็นการทำร้ายจิตใจเนาะ รอได้นะคะคุณแม่นะ ต้องถามว่าอันนี้เป็นปัญหาของใครนะปัญหาของลูกหรือเป็นปัญหาของเรา <laughs> ใช่ไหม ถ้ามันไม่ได้มีอะไรก็ได้นะคุณแม่นะคะ นะ คุณอุ๋ยนะคะอ้าวคุณอุ๋ยเป็น top fan ต้องรีบตอบเลยนะคะบอกว่าอยากให้คุณหมอแนะนำวัคซีนของลูกควรคำนึงถึงอะไรบ้างน้องจะครบ2เดือนฉีดวัคซีนเสริมควรฉีดอันไหนบ้างคะ โอเคนะคะวันนี้เราจะไม่มีกฎเดิมนะคะก็คือถึงแม้คำถามไหนก็ตามตอบไปแล้วเป็น10ครั้งเราจะตอบอีกนะคะ <laughs> เพราะว่าถือว่าคุณพ่อคุณแม่อุตส่าห์มาฟังนะคะแล้วในไลฟ์เลยนะคะถึงแม้คำถามนี้จะตอบไปประมาณสักแบบว่าหลายครั้งแต่เราจะตอบอีกนะคะโอเคนะก็คือว่านะเพื่อให้คนอื่นได้ฟังด้วยนะคะเพราะว่าลูกคุณแม่เพิ่งอายุ2เดือนเนาะจะได้มีไอเดียในการเลือกนะคะคืออย่างนี้วัคซีนเนี่ยต้องเข้าใจในจิตใจเลยว่ามันไม่ 100% หรอกนะคะวัคซีนมันไม่ 100% หรอกแต่มันก็เหมือนเราซื้อประกันไว้อะนะได้ใช้ไม่ได้ใช้ก็ไม่รู้แหละแต่ถ้าเราไปโชคร้ายเจอโรคนั้น ถ้าเราไปโชคร้ายเจอโรคนั้นปุ๊บใช่ไหมคะเราก็จะถือว่าอ๋อเราได้ป้องกันแล้วอย่างนี้นะคะนะดังนั้นเนี่ยวัคซีนในประเทศเราเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2อย่าง ก็คือวัคซีนภาคบังคับกับวัคซีนภาคเสริมเนาะวัคซีนภาคบังคับเนี่ยคือคุณแม่สามารถรับได้ฟรีด้วยนะที่อนามัยต้องบอกงี้นะคะส่วนวัคซีนภาคเสริมก็คือเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะคะแต่ถ้าเอาก็เหมือนกับเราซื้อประกันคุ้มครองโรคไว้อะนะคะว่าถ้าเป็นโรคนี้เราจะได้คุ้มครองนะอย่างนี้นะคะในวัย2เดือนเนี่ยมันก็จะมีไม่เยอะอะมันก็จะมีแค่ IPD เนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้โรต้าก็เป็นวัคซีนหลักแล้วใช่ไหมคะก็จะมีแค่ IPD อย่างเดียวนะคือหลักการคร่าวๆนะถ้าเกิดว่าอยากจะคิดว่าต้องเอาเสริมไม่เสริมเนี่ยให้ถามตัวเองอยู่ 2-3 เรื่อง 1. ปัจจัยพอไหมคุณแม่นะปัจจัยหมายถึงว่าเรามีเงินพอไหมเอางี้เอาตรงๆซื่อๆเลยนะเราพอจะมีเงินจ่ายได้ไหมอย่างนี้นะคะ IPD ก็เข็มหนึ่งประมาณสัก 2-3 พันแล้วแต่โรงพยาบาลแล้วแต่คลินิกเนาะ นะคะนะถ้าเรายังมีปัจจัยจ่ายได้เนาะก็เอาเหอะนะนะและอันที่2นะคะนะอันที่2ก็คำนึงว่าลูกเรามีความจำเป็นมากน้อยไหมนะคะความจำเป็นเนี่ยมันแล้วแต่ครอบครัวนะถ้าเกิดว่า เด็กที่มีโรคประจำตัวนะคลอดก่อนกำหนดเป็นโรคหัวใจโรคปอดหืดหอบภูมิแพ้ลมชัก โรคตับโรคไตควรฉีดนะคุณแม่นะคะแล้วถึงแม้ว่าเราอ่ะไม่สามารถ จะฉีดให้ลูกได้สมมติว่าเราอยู่ในฐานะที่ไม่สามารถ จ่ายเงินในส่วนนี้ได้นะคะ หมอจะให้ช่องทางนิดนึงนะคะในโรงพยาบาลรัฐบาลที่คุณแม่รักษาอยู่อะค่ะเขาก็จะมีกองทุนอยู่ละ นะบริษัทยาเหล่านี้เขาก็จะ support นะคะดังนั้นให้ถามคุณหมอเลยนะคะอย่างตอนหมอ train อยู่ที่ศิริราชนะคะ อาจารย์ที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะ มีนะคะว่าคนไข้บางคนที่เขาไม่มีปัจจัยจริงๆเนี่ยแล้วเขาเข้าข่ายที่แบบ จะต้องฉีดอะนะแล้วก็ขอผู้แทนให้นะคะถามบริษัทยาให้น้องก็ได้ฉีด นะคือจริงๆแล้วคือจักรวาล มันรอการร้องขออะคุณแม่นะถ้าเกิดเราไม่สามารถที่จะแบบทำได้จริงๆนะแต่ถ้าเราอยู่ ในฐานะที่เราพอจะจ่ายให้ลูกได้เนาะหมอก็ยังแนะนำอะเนาะนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าข้อเสียมันมีไหมคือวัคซีนตัวเนี้ยข้อเสียคือน้อยอะนะ คือผลข้างเคียงของวัคซีนน้อยมีเรื่องเดียวคือไข้อาจจะมีไข้ได้ต้องบอกเลยบางคนไข้สูงเนาะนะคะนะไข้สูงลูกหมอเนี่ยคนโตเนี่ยฉีด IPD ไข้สูง39เลยนะคะ <laughs> แต่ลูกอีกคนไม่มีไข้เลยนะดังนั้นคือเราได้พิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วนะว่ามีไข้จากวัคซีนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะคะจากอะไรนะจากเด็กจริงนะหมอคนเดียวกันยาอย่างเดียวกันนะคะแต่ว่าตอบสนองไม่เหมือนกันนะคะส่วน IPD เนี่ยมันเป็นโรคเกี่ยวกับการติดเชื้อแบคทีเรียคุณแม่นะคะอัตราตัวเลขประเทศไทยนะเมื่อประมาณสัก5ปี6ปีที่แล้วเนี่ยมีคนเคยทำการศึกษาก็ประมาณ 5-6 คนในแสนคนคือเซซะว่าแสนคนเนี่ยเด็กแสนคนในประเทศเราเนี่ยจะเป็นโรคนี้รุนแรงประมาณ 5-6 คน ดังนั้นถ้าเรารับความเสี่ยงนี้ได้ก็โอเคเนาะ นะคะแต่ถ้าเป็นจริงก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มียารักษานะจริงๆแล้วเรามียาอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีสายพันธุ์ที่แบบพัฒนาเรื่องของการดื้อยาเยอะอะค่ะนะคะ นะถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบไม่ดื้อยาไม่อะไรมากก็คงไม่ได้รุนแรงมากแต่มันมีเคสที่รุนแรงจริงๆเนาะ นะคะ โอเคมีใครถามอะไรอีกไหม ปึ๊บ คุณยุพานะคะถามว่าสวัสดีค่ะน้อง1 ขวบแล้วไม่เคยจับอะไรเข้าปากเลยผิดปกติไหมคะ <laughs> แต่เขาจับได้ไหมคะคุณแม่หมายถึงว่าเขาแบบหยิบจับได้ใช้นิ้วได้เนาะแต่ไม่เคยจับอะไรเข้าปากเลยใช่ไหมโอเคนะคือเด็กอ่ะเขามีหลาย type นะคะก็เหมือนคนเนี่ย เด็กบางคนเนี่ยเจอครั้งเดียวกลัวเลยอย่างนี้นะคะคือจำเขาเรียกว่าเป็นเด็กที่เจ็บแล้วจำหมอเดาเลยนะถ้าให้เดาคือน้องอาจจะเคยแบบ เคยหยิบอะไรเข้าปากแล้วแบบมันไปโดนในปากก็เลยเจ็บอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหยิบอะไรเข้าปากแล้วมันไม่อร่อยมันขมขมในปากก็เลยเจ็บก็เลยจำแล้วไม่ทำอีกอย่างนี้นะคะ นะหรือว่าอาจจะเคยโดนใครแบบดุแรงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคุณแม่ไม่เป็นไรไม่ผิดปกตินะคะเพียงแต่ถ้าเขายังยอมให้เอาข้าวเข้าปากหรือขนมเข้าปากได้นะโอเค <laughs> นะพอไหวนะ คุณขอบคุณที่รักกันนะคะถามว่าคุณหมอตอนนี้ลูกหนูอายุ1 ปี 5 เดือนหนูสังเกตว่าลูกมีใต้ตาดำเห็นได้ชัด เกิดจากอะไรคะอ๋อโอเคใครอยากเห็นหมอใต้ตาดำไหม <laughs> อันนี้แปะคอนซีลเลอร์มา <laughs> ก็คือว่าใต้ตาดำจริงๆมีแล้ว แต่ในเด็กอะเนาะเรื่องนอนไม่พอนี่ก็มีเหมือนกันนะคะนะคือนอนไม่พอที่1 2ก็คือเป็นจากที่มีจมูกบวมข้างในเนาะเราจะสังเกตได้เลยว่าคนที่เป็นภูมิแพ้ค่ะไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่นะคะตรงใต้ตาขอบตาเขาจะแบบดำๆช้ำๆเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ตรงบริเวณใต้ตาเราอะค่ะมันมีเส้นเลือดฝอยเส้นเลือดดำนะขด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 อยู่เยอะๆนะนึกภาพไปตามนะเสร็จแล้วเส้นเลือดดำเนี้ยมันก็มีสายโยงใยเนาะทีนี้ในจมูกเราก็เหมือนกัน เวลามันมีการเคลื่อนไหวเขาเรียกมีการ flow ของเลือดเราเรียกว่า flow ของเลือดนึกออกไหมคะทางไหลเวียนกระแสเลือดเนี่ยถ้าเกิดว่าข้างในอ่ะมันบวม จมูกมันบวมอยู่เช่น คนเป็นไซนัสคนเป็นภูมิแพ้อะไรพวกนี้ค่ะจมูกเขาจะบวมเนาะดังนั้นเนี่ยเลือดตรงนี้มันก็ไหลเวียนได้ไม่ดีนะคะตรงนี้มันตรงตามันก็เลยดูค้ำๆนะคะดังนั้นเอาเป็นว่าถ้าเป็นเยอะคุณแม่อาจจะพาน้องไปตรวจดูเนาะว่ามีจมูกบวมไหมมีภูมิแพ้หรือเปล่าแล้วก็ต้องและในขณะเดียวกันก็ต้องดูด้วยนะว่าลูกนอนพอหรือเปล่านะคะเนาะ โอเค คุณรัตนานะคะถามว่าน้องชอบเกาหน้าน้อง4เดือน <laughs> เกาใช่ไหมคะโอเค4เดือนนี้เริ่มเกาเป็นคุณแม่ถ้าคันเริ่มเกานะคะแต่ว่า4เดือนเนี่ยหมอบอกหมอเดาเลยว่าเขาอะต้องเดานะตอบคำถามหมด <laughs> คือเราก็แบบไม่ได้รู้ข้อมูลทั้งหมดใช่ไหมคะแต่4เดือนเนี่ยนะคะส่วนมากเกาแบบเวลาที่ง่วงใช่ไหม เด็กอะค่ะเวลากล่อมตัวเองอะค่ะคือประมาณสัก4เดือน5เดือนเนี่ยเขาจะเรียนรู้วิธีการนอนด้วยตัวเองละวิธีการกล่อมตัวเองบางคนก็เคาะหัวบางคนก็เกาหน้าบางคนก็เกาหัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นพฤติกรรมของเด็กนะคุณแม่ไม่เป็นไรนะโอเค นะใครถามอะไรอีกนะ คุณปกป้องนะคะถามว่าลูกจะ4ขวบไม่ทานผักผลไม้เลยค่ะปกติเคยทานแครอทกะหล่ำปีตอนนี้ไม่ทานเลยนะคะทำยังไงดีมากทานแต่ข้าวไข่เจียวข้าวมันไก่ต้มจืด ทำทุกทางแล้วนะคะ ตอนนี้กี่ขวบนะ4ขวบนะโอ้ใกล้ๆลูกหมอเลยอะ <laughs> ก็กินให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะชื่นชมเวลาเด็กกินได้นะคะ นะคะนะแล้วก็กินด้วยกันนะคุณแม่นะคะค่อยๆไปนะคะเพียงแต่อย่าทำให้สถานการณ์มันแย่จนขนาดที่แบบเด็กจะเอาเรื่องนี้มาต่อต้านเราได้อะค่ะไม่ใช่ว่าโอ๊ยไม่กินแล้วงอนไม่กินแล้วไม่เก่งเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเพราะว่า4ขวบเนี่ยเขาเริ่มมีความรู้สึกเป็นตัวของตัวเองแบบแล้วอะเลยอะนะบางทีแบบเขาก็อาจจะรู้สึกว่าสิ่งนี้แหละจะทำให้แม่เนี่ย ได้มี feedback อะไรกับเขานะคะดังนั้นคุณแม่ใช้เป็นวิธีชื่นชมเวลาที่เขากินได้นะคะแล้วก็สังเกตดูมันต้องมีผักอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่ลูกกินนะคะนะก็ลองทำสิ่งนั้นก่อนแปรรูปจากสิ่งนั้นนะคะเช่นเอาไปชุบแป้งทอดอะไรอย่างเงี้ยนะเอาไปปนในข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ยลองทำดูเนาะ นะคะ นะให้เขามีส่วนร่วมในการทำอาหารนะคะอันนี้ช่วยได้บ้างนะคะ คุณนัทนะคะคุณนัทนะคะถามว่านะคะ จากกรณีโรงเรียนชื่อดังที่เป็นข่าวควรเช็คยังไงดีครับว่าลูกไปโรงเรียนแล้วไม่มีปัญหาการใช้ความรุนแรงกลัวเด็กไม่กล้าบอกครับ หรือบอกครูใจดีบ้างใจร้ายบ้างครับ ลูก3ขวบ5เดือน โอ้เดี๋ยวขอโทษนะคะ N